สนใจจะเทรด Forex แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ข้อมูลในสื่อโซเชียลก็เยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะศึกษาอันไหนก่อน จะสมัครก่อน หรือเทรด demo ก่อน หรือจะต้องโหลดโปรแกรมอะไรมาเทรด จะต้องลงทุนอย่างไร จะฝากเงินอย่างไง จะถอนเงินได้ไหม ต้องเรียนรู้ขั้นตอนไหนก่อน จะเทรดเป็นไหม หรือหากพบข้อสงสัยจะถามใครได้ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับกับเพื่อนๆที่สนใจจะเข้ามาเทรด Forex นะครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า Forex นั้นมีคนที่ทำสื่อเกี่ยวกับ Forex เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์หรือการรีวิวโบรกเกอร์ต่างๆ หรือเทคนิคที่จะทำให้เรานั้นสามารถเอาชนะตลาดได้ วิธีการสมัครเปิดบัญชีเทรด และวิธีการใช้งานต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นว่าแต่ละอย่างที่เราเข้าไปดูสำหรับมือใหม่แล้ว เราไม่รู้ว่าอันไหนสำหรับมือใหม่อย่างเราแล้ว จะต้องเริ่มต้นที่จุดใดนะครับ เหมือนมีหนังสือหลายๆเล่ม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเล่มไหนที่เหมาะกับเราที่สุด เราเองก็ศึกษาซึ่งก็แน่นอนศึกษาจากสื่อโซเชียลนะครับ หรือคนใกล้ชิดนะฮะบอกเล่าให้ฟัง ทีนี้พอเราเกิดสนใจใครอยากจะเทรด Forex ขึ้นมา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ มันก็มีหลายขั้นตอนในการเข้ามาเทรด Forex นะครับเข้าไปดูใน YouTube หรือ Facebook ต่างๆ ในสื่อโซเชียลก็จะเห็นวิธีการสมัครโบรกนู้นโบรกนี้นะครับ เป็นวิธีการสมัครแบบง่ายๆ สองถึงสาม นาทีก็เรียบร้อยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาเทรด Forex แต่เอาเข้าจริงๆนะสำหรับมือใหม่แล้วมันยังมีคำถามที่ยังค้างคาใจอยู่หลายๆคำถามนะครับ สมัครแล้วไง สมัครแล้วไปไหนต่อ สมัครแล้วเราจะเทรดได้ยังไง จะเอาเงินเข้าบัญชีเทรดเราอย่างไร เราจะออกออเดอร์อย่างไร เราจะปิดออเดอร์อย่างไร เราจะถือออเดอร์ไว้นานแค่ไหน อย่างไร ถึงจะเรียกว่าได้กำไร อย่างไรถึงจะขาดทุน อยู่ๆทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้ เมนูทำไมหายไปไหน เราต้องรับโบนัสเลยไหมคือแน่นอนครับ มีคนทำสื่อเยอะแยะมากมายนะครับ ในสื่อโซเชียลนะฮะ ให้เราได้เรียนรู้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ในระหว่างทางที่เราศึกษาด้วยตัวเองนั้น เราก็ไม่รู้อีกด้วยซ้ำว่าระหว่างที่เราศึกษาตามวิดีโอนั้น เราก็ไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีคนให้คำแนะนำ จนแล้วจนรอด เราก็ยังไม่ได้ลงทุนกับ Forex จริงๆนะครับ เพราะเรายังติดอะไรหลายๆอย่าง พอเริ่มจะนับหนึ่งปุ๊บก็ติดปัญหาปั๊บ แล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับ บางทีก็เข้ามาโดยทำผิดข้ามขั้นตอนไปดูวิธีการสมัครแบบง่ายๆ สองถึงสาม นาที หรือภายใน ห้า นาทีก็สามารถที่สมัครเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์นู้นนี้นั่นได้ แต่สุดท้ายแล้วคือเราต้องไปทำอะไรต่อ นี่คือปัญหาที่มือใหม่เจอกันนะครับ วันนี้เรามาดู ตามขั้นตอนวิดีโอนี้นะครับ ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆเลยที่จะเข้ามาเทรด Forex เมื่อเราตัดสินใจจะเข้ามาเทรด Forex แล้วแหละ เราจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ เริ่มเรียนรู้จากตรงไหนอ่ะมาดูกันทีละขั้นตอนนะครับ ในขั้นตอนแรกนะ เริ่มจากการสมัครเปิดบัญชีเทรดก่อนเลย การสมัครเปิดบัญชีเทรดนั้นนะ ผมได้ทำรายละเอียดนะครับ เอาไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูถึงวิธีการเปิดบัญชีเทรดภายใต้วิดีโอนี้จะมีวิธีการสมัครนะครับ เปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS ให้เพื่อนๆได้เห็นทีละขั้นตอนและเพื่อนๆสำหรับมือใหม่แล้วทำตามง่ายๆ แบบถูกขั้นตอนโดยละเอียดนะครับ สำหรับ รายละเอียดใต้วิดีโอก็มีวิธีดูดังต่อไปนี้นะครับ นะคลิกที่รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดสำหรับคอมพิวเตอร์ นะครับ ส่วนในมือถือเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดภายใต้วิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถดูรายละเอียดใต้วิดีโอทุกวิดีโอได้แล้วนะครับ เราสมัครเปิดบัญชีเทรดก่อนเพื่อลงทะเบียนเพื่อให้ได้บัญชีเทรดนะครับเราสมัครแล้วใช้บัญชีจริงเลยนะครับโดยการเปิดบัญชีจริงแต่เรายังไม่ต้องใช้เงินจริงเทรดนะในวิดีโอจะบอกให้เพื่อนๆทราบว่าเราจะต้องเปิดบัญชีด้วยบัญชีจริงนะแต่แต่อย่าเพิ่งฝากเงินจริงนะครับเราเปิดเฉพาะบัญชีเฉยๆเราจะลงทุนเมื่อไหร่อันนั้นก็สุดแล้วแต่เรานะครับไม่มีกรอบเวลามาเป็นตัวกำหนดนะก็เราจะลงทุนเมื่อไหร่เราก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ลงทุนได้แต่ตอนนี้เราเปิดบัญชีจริงไปก่อนนะครับเหมือนเราเปิดสมุดบัญชีธนาคารอ่ะเราจะไปฝากเงินเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นในการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยในวิดีโอเนี่ยจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดบัญชีสาธิตหรือบัญชี demo เอามาทดลองนะครับเพื่อเราจะได้ฝึกฝนทักษะในการใช้เครื่องมือก่อนนั่นเองอย่างแรกเลยให้เพื่อนๆเปิดบัญชีเทรดให้เรียบร้อยยืนยันตัวตนให้ผ่านตามวิดีโอนะครับหลังจากที่เพื่อนๆดูวิดีโอหรือขั้นตอนใดก็แล้วแต่นะถ้าเกิดเพื่อนๆพบปัญหาหรือข้อสงสัยใดก็อย่าลังเลนะครับในรายละเอียดใต้วิดีโอเนี้ยจะมีรายละเอียดที่อยู่ติดต่อผมนะครับก็สามารถที่จะทัก line เพื่อสอบถามได้คือดูวิดีโอไปแล้วดูสื่อที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ยก็เอ๊ะยังไงเนาะเนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้หรือว่าสงสัยอย่างไรประการใดก็ทัก line สอบถามกันได้นะครับด้วยความยินดีสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับมือใหม่ คนที่ยังไม่เคยเทรด Forex มาก่อน ยังไม่มีทักษะมาก่อน บัญชี demo หรือบัญชีสาธิตสำคัญมากๆ เราต้องมีนะครับเพื่อใช้ในการฝึกทักษะก่อน ขอย้ำนะครับว่าสำหรับมือใหม่เราเป็นมือใหม่จริงๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งสนใจโบนัสใดๆกับโบรกเกอร์เด็ดขาดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากใจจริงๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งสนใจบัญชีโบนัสใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจโบนัสที่โบรกเกอร์พยายามจะเสนอ หรือว่าใครจะชักชวนให้เรามาเทรดด้วยเริ่มต้นด้วยบัญชีโบนัส เพราะว่าอะไรโบนัสมีเงื่อนไขเขาคงไม่มีใครให้อะไรเราฟรีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นมือใหม่ในฐานะที่มือใหม่ เรายังเทรดไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะ เราไปรับโบนัส เขามีเงื่อนไขเกือบ ยี่สิบ ข้อนะครับ ซึ่งซึ่งในฐานะที่เป็นมือใหม่ มันจะเป็นการเสียโอกาส แล้วก็ทำให้เราหลงประเด็นในการเรียนรู้การเข้ามาเทรด Forex มากกว่า ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ให้รับโบนัสในเมื่อโบนัสมันก็มี ก็เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับว่าทำไมผมจึงไม่อยากให้รับโบนัสนะครับ ไปดูรายละเอียดของโบนัสก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างนี้นะผมจะกระซิบอย่างนี้ คือจริงๆโบนัสที่ FBS เนี่ยเรามารับในภายหลังได้นะ พอเรามีทักษะมีความรู้ในการเทรด Forex แล้วย้อนกลับมาล่ารางวัลโบนัสกันจะสนุกกว่านะครับ แล้วก็ หนึ่งคนใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สิทธิ์ตั้งแต่ต้น โดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่าออกออเดอร์ยังไงอะเทรดเทรดคืออะไรอะยัง login ไม่เป็นเลยอะรหัส password ไปดูตรงไหน แล้วเรารับโบนัสไปเสียแล้ว แล้วต้องไปทำตามเงื่อนไขอีก สิบ กว่าข้อ โอ้โห มโหฬารเลย ปวดหัวเลย เพราะฉะนั้นเรามีทักษะเราเทรดด้วยบัญชีสาธิตหรือบัญชี demo ไปก่อน แล้วก็ไปเทรดด้วยเงินจริงนะสักพักหนึ่งเราคิดว่าทักษะเราอ่าพอตัวละ เราค่อยกลับมารับโบนัสจะดีกว่านะครับ เอาละพอเราเปิดบัญชีเทรดแล้วได้บัญชีจริง หนึ่ง บัญชี และก็บัญชีสาธิต หนึ่ง บัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรารู้ password นะครับของ mt4 หรือ mt5 ที่เราเปิดบัญชีเทรดไปแล้วเนาะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และก็ต้องทำหลังจากนี้ก็คือติดตั้ง mt4 หรือ mt5 นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราได้เปิดบัญชีเทรดประเภทอะไร ตามวิดีโอวิธีการเปิดบัญชีเทรดที่เพื่อนๆได้ดูไปก่อนหน้านั้น ก็จะเป็นวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ FBS ด้วยการเปิดบัญชีประเภท mt4 นะครับ ซึ่ง MetaTrader สี่ หรือ mt4 เนี่ย มันก็สามารถที่จะเราสามารถที่จะเปิดบัญชีเพิ่มเป็น mt5 หรือ MetaTrader ห้า ได้ในอนาคต ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ก็เราความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเปิดเป็นบัญชี mt5 เพิ่มได้ นี่เราก็มาเรียนรู้วิธีการติดตั้ง MetaTrader สี่ หรือ mt4 นั่นแหละ โปรแกรมนี้แพลตฟอร์มนี้ติดตั้งในคอมพิวเตอร์ได้ ในแท็บเล็ตได้ ในสมาร์ทโฟนได้ ทั้งฝั่งของ Android และ iOS นะครับ แต่โดยปกติแล้วจะไม่สามารถติดตั้งบน MacBook ได้ เพราะฉะนั้น MacBook เนี่ยสามารถติดตั้งได้ก็จริงอยู่แต่ว่ายังมีความไม่เสถียรอยู่ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ใช้เทรด Forex ได้ดีที่สุดก็คือ หนึ่ง Windows นะครับ คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะฝั่ง Windows นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกแท็บเล็ตแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสมาร์ทโฟน มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะใช้อะไรในการเทรด เอ้ยผมมีเฉพาะสมาร์ทโฟนแล้วผมต้องไปซื้อโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ไหมก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ถ้าเรามีเฉพาะสมาร์ทโฟนเราก็ใช้สมาร์ทโฟน ใครมีแท็บเล็ตก็ใช้แท็บเล็ต ใครมีโน้ตบุ๊กก็ใช้โน้ตบุ๊ก เพียงแต่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าเครื่องมือที่เทรด Forex นะครับ และให้ข้อมูลได้ละเอียดมากเป็นอันดับหนึ่ง และเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุดก็คือคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะนะครับฝั่ง Windows รองลงมาก็คือแท็บเล็ตและก็สุดท้ายก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นเทรด Forex เนี่ยเราก็ควรจะทราบว่าใช้เครื่องมืออะไรเทรด Forex ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ใช้อันนั้นก่อนนะครับ พอพอเราจะต้องขยับขยายในอนาคตเราค่อยไปเลือกอุปกรณ์ที่ดีที่สุดสำหรับเราที่เราถนัดนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะบอกวิธีการติดตั้งวิธีการล็อกอินนะครับเท่านั้นแต่ก็จะเป็นวิธีการที่เราสามารถทำตามง่ายๆ แล้วก็ดูได้ง่าย ๆ แบบละเอียดนะ อย่าลืมในระหว่างที่เราทำขั้นตอนใดก็แล้วแต่ ถ้าเราเกิดความสงสัยหรือพบข้อข้องใจใด ๆ นะครับ ติดตรงไหนทัก line นะครับ ทัก line ผมด้วยความยินดี วิดีโอต่อไปถ้าหากเพื่อนๆพบปัญหาในการล็อกอินนะครับ คือล็อกอินไม่ผ่านอะยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ หลังจากติดตั้ง MetaTrader สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Windows หรือคอมพิวเตอร์หรือมือถือของเราก็แล้วแต่นะ ปรากฏว่ามันล็อกอินไม่ผ่าน เราก็มาดูวิดีโอนี้นะครับสำหรับจัดการบัญชีเทรด mt4 เลิกสับสนนะครับ ก็คือก็ในวิดีโอนี้ก็จะบอกให้เรารู้ว่า ถ้าเราพบปัญหาในการล็อกอินแล้วสลับบัญชีเทรดเนี่ยเกี่ยวกับการจัดการบัญชีเทรดในการล็อกอินนะครับเข้าใช้งาน เราจะต้องแก้ไขอย่างไร เราต้องไปดูอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆได้เข้าใจยิ่งขึ้นนั่นเองช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้กับเพื่อนๆเนาะโดยจะมีวิธีการแก้ปัญหาแยกเป็นหมวดนะครับ ก็คือทั้งในคอมพิวเตอร์ฝั่ง Windows นะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะ แล้วก็ในฝั่งของมือถือนะครับ ซึ่งในการล็อกอินในแต่ละอุปกรณ์ก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง แต่สำหรับมือใหม่ความแตกต่างเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้เรางุนงงได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้อุปกรณ์ใดก็ดูตามรายละเอียดของวิดีโอที่ผมแปะไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Windows สำหรับ iOS สำหรับ Android ก็สามารถดูได้นะครับว่าอ๋อเราจะล็อกอินผ่านอุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ iOS ก็มาดูการจัดการบัญชีเทรดอ่า Forex บน iPhone ใช้ Windows นะฝั่งโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมตั้งโต๊ะก็ไปดูในการใช้ฝั่ง Windows นะครับ หรือเพื่อนๆที่ใช้ฝั่ง Android นะครับ เพื่อนๆก็มาดูในวิดีโอจัดการบัญชีเทรด mt4 เลิกสับสนนะครับ ก็จะเป็นวิธีการล็อกอินการใช้งาน mt4 หรือ MetaTrader โฟร์ ในฝั่งของ Android นะโอเค พอเราล็อกอินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> มันก็จะมีบางคนนะเนาะลืม password ลืมอุตส่าห์เข้ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วแต่ไม่สามารถที่จะทำตามขั้นตอนวิดีโอการล็อกอินได้ เนื่องจากลืม password ไปแล้วนะครับ ไม่ได้จดจำ password ไว้ ก็ก็มาดูวิธีเรียกคืน password ที่เราลืมไปแล้วนั้นจากโบรกเกอร์ได้อย่างไรนะตามวิดีโอนี้ก็คือลืมรหัส mt4 กู้ได้ง่ายสำหรับโบรกเกอร์ FBS นะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่ล็อกอินในขั้นตอนล็อกอินเข้าสู่ MetaTrader สี่ เรียบร้อยแล้วได้ก็ไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอนี้ต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตกหล่นว่าแย่แล้วลืม password นะครับไม่ได้จดไว้ไม่ได้บันทึกไว้ ก็มาดูวิดีโอนี้นะก็จะแสดงถึงวิธีการกู้คืน password เรานั่นเองนะและอย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆเจอเรื่องยุ่งยากในระหว่างทำตามวิดีโอใดก็ตามนะครับในขั้นตอนใดก็ตามเรื่องมันจะง่ายขึ้น ถ้าเพื่อนๆทัก line นะครับแล้วแจ้งให้ผมทราบนะครับด้วยความยินดี เอาละต่อไปเมื่อเราล็อกอินได้สำเร็จนะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเข้าไปก็คือ เราจะเทรดยังไงอะเราจะใช้เครื่องมือบน mt4 ยังไงอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในมือถือคอมพิวเตอร์ iOS หรือ Android Tablet นะครับเราจะใช้อย่างไร ก็จะมีรายละเอียดอยู่ภายใต้วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาในแต่ละหมวดแต่ละหัวข้อนะครับฝั่ง Windows ใช้ยังไง บน iPhone ทำยังไง iOS ทำยังไงนะครับแล้วก็ Android ทำยังไงนะครับหรือแม้แต่ในแท็บเล็ตนะครับจะเทรดอย่างไร ก็มีรายละเอียดอยู่ภายใต้วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆไปเลือกศึกษาให้ตรงกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเทรดของเพื่อนๆนะในนี้ก็จะบอกนะครับถึงวิธีการออกออเดอร์การออก lot size การปิดเปิดออเดอร์นะครับทุกสิ่งอย่างที่เราจะสามารถทำได้ในแพลตฟอร์มการเทรดเราจะได้กำไรขาดทุนตรงไหนอะไรยังไงก็ดูในนี้นะซึ่งเป็นสิ่งแรกๆที่เพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้มันนะครับให้เข้าใจก่อนนะย้ำนะครับเราจะใช้บัญชี demo เท่านั้นนะในการฝึกทักษะการเรียนรู้อย่าใช้บัญชีจริงและได้โปรดอย่าเพิ่งฝากเงินเลยนะครับสำหรับมือใหม่ใช้บัญชีสาธิตก่อนนะพอเราเข้าใจการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตามเนี้ยนะครับ ในเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับเราออกออเดอร์ได้แล้วแล้วเข้าใจวิธีการเทรดออกกำไรขาดทุนเป็นยังไงอะไรยังไงค่อยไปฝากเงินจริงเข้ามาเทรดเนาะซึ่งรายละเอียดวิธีการเทรดในอุปกรณ์แต่ละประเภทครับก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะครับถึงแม้ว่าจะให้ผลลัพธ์หรือว่าส่งผลลัพธ์เหมือนกันก็ตามนะครับแต่ว่าการ control หรือว่าการใช้งานก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างเนื่องจากว่าความจำกัดของตัวอุปกรณ์เองนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนก็จะเห็นตามรูปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราใช้อุปกรณ์ใดก็เลือกเรียนรู้ตามอุปกรณ์นั้นนะครับซึ่งการเรียนรู้ตรงนี้จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูประวัติการเทรดของเรากำไรขาดทุนเป็นอย่างไร หรือว่าวิธีการแก้ปัญหาเวลาที่เราพบปัญหาว่าเครื่องมือในการเทรดของเรานะครับแพลตฟอร์มการเทรดของเรา mt4 ของเรานั้นเออเครื่องมือที่เราเคยใช้มันหายไป หรือมันเปลี่ยนรูปร่างเราจะแก้ไขอย่างไร ก็จะมีอยู่ในหน้าจอนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการวิเคราะห์ ขั้นตอนการวิเคราะห์ข่าว ศึกษาวิธีการวิเคราะห์ข่าว แหล่งที่เราจะสามารถดูข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจได้นะครับหรือเออการใช้ indicator มาเป็นตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจ การใช้เทคนิคพิเศษที่อยู่บนแพลตฟอร์มการเทรดเองนะการสั่งซื้อขายล่วงหน้าทำอย่างไร การล็อกกำไรเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าการศึกษาเกี่ยวกับกรอบของเวลาหรือ time frame ว่ามีผลอย่างไรต่อการถือออเดอร์ของเรา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดภายใต้วิดีโอนี้นะฮะ ให้เราศึกษาทีละขั้นตอน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆศึกษาแค่นี้เพื่อนๆเก่งเลยนะครับ แต่เพื่อนๆจะได้ความรู้ในเรื่องของพื้นฐานที่จะสามารถที่จะไปเรียนรู้ต่อยอดจากสื่ออื่นๆ หรือเทคนิคอื่นๆ ที่สูงหรือเหนือขึ้นไปกว่านี้ได้นะครับ เป็นการปูพื้นฐานให้เราเข้ามาเทรดได้ง่ายๆ และเข้าใจตั้งแต่แรกๆนะครับ เอาละพอเราศึกษาเรียนรู้ผ่านบัญชี demo หรือบัญชีสาธิตมาสักระยะหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนก็ใช้เวลาแตกต่างกันนะครับ อาจจะใช้เวลาสัปดาห์ สอง สัปดาห์นะครับ บางคนอาจจะใช้เวลา หก เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาและความสามารถในการเรียนรู้ของเราแต่ละคนนะครับ ความพร้อมแต่ละคนนั่นเองว่าเราจะสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ ในขั้นพื้นฐานได้เร็วแค่ไหน หรือบางคนรวบรัดตัดตอนเลยก็มีนะครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ โดยที่โบรกเกอร์ไม่ได้บังคับเราว่าเอ้ยคุณเปิดบัญชีแล้ว แล้วคุณเปิดบัญชีจริงมาแล้ว คุณจะต้องฝากเงินภายในหนึ่งเดือนนะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะฝากเงินเทรดด้วยเงินจริงเมื่อไหร่ ก็คือต่อเมื่อเราพร้อมแหละครับว่าเราพร้อมเรียนรู้เราเข้าใจแล้วแหละว่าเราเทรด demo หรือบัญชีสาธิตมาสักระยะหนึ่งแล้วเราเข้าใจการใช้เครื่องมือพื้นฐานแล้ว เราก็เริ่มเทรดด้วยเงินจริง ทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้ถึงวิธีการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดของเราแล้วแหละเพื่อเราจะได้ใช้เงินจริงของเราละทีนี้นะครับในการเทรดเพื่อสร้างกำไรของเราจริงๆนะครับและสำหรับที่เพื่อนๆเป็นมือใหม่นะก็ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะใช้เงินทุนสูงนะครับในการเทรดเอาละเราอาจจะมีเงินเยอะเราอาจจะคาดหวังกับการเทรด Forex ว่าเราจะสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำหรือว่าเราจะสร้างอาชีพเสริมจาก Forex นะครับไปจุนเจือเป็นจุนเจือค่าใช้จ่ายใดๆก็ตาม เราอาจจะคาดหวังว่าเราจะจริงจังกับมันจริงๆนะครับกับ Forex แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆขอให้เชื่อผมฝากเงินน้อยๆก่อนนะครับคำว่าน้อยๆนี่เท่าไหร่มันก็บอกยากนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยค่าของเงินแตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นเอางี้ดีกว่า FBS ให้ฝากเงินขั้นต่ำที่ ห้าร้อย บาท เพื่อนๆสามารถฝากได้แค่ ห้าร้อย บาทก็ได้ก็พอนะครับสำหรับฝึกทักษะในการเทรดด้วยเงินจริงนะครับส่วนใครจะฝากมากกว่านั้นก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับเพียงแต่ว่าเงินก้อนนั้นนะเงินที่เราจะมาลงทุนด้วยการเทรด Forex จริงๆอ่ะขอให้เป็นเงินที่แบบน้อยที่สุดสำหรับเราอ่ะแล้วถ้าเงินก้อนนั้นมันหายวับไปนะครับเราไม่เดือดร้อนอ่ะเอาแบบนั้นนะครับค่อยๆศึกษาเรียนรู้เพราะว่าการเทรดด้วยเงินจริงกับบัญชีสาธิตเนี่ยบัญชีสาธิตมันไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องแต่พอเป็นเงินจริงปุ๊บแม้จะเป็นเงินน้อยนิดถ้าเกิดเราติดลบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มีผลกับเรานะครับมันจะมาบีบนะครับเราให้เราอยู่ในภาวะที่แบบมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้แต่เราได้แหละเราเทรดได้มันจะทำให้เราพยองนะครับใจพยองพองโตขึ้นมานะครับว่าเฮ้ย Forex นี้มันง่ายจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกว่ามันง่ายเนี่ยเราจะใส่ออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็รีบที่จะลงทุนเพิ่มขึ้นทันทีเพื่อที่จะทำกำไรกับ Forex เพราะฉะนั้นมือใหม่นี่อันตรายมากๆสำหรับการที่ลงทุนสูงๆตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเราอยู่ให้นานนะครับอยู่ให้นานเพื่อได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากพอก่อนที่จะใช้เงินทุนที่สูงมากขึ้นเพื่อหวังผลกำไรที่เราตั้งเป้าเอาไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราลงทุนตู้มเดียวเลยถ้าเกิดเงินก้อนนั้นนั่นอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดมันอันตรธานหายไปเราจะต้องไม่เดือดร้อนนะครับเราจะได้ไม่เดือดร้อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับสำหรับมือใหม่ฝากเงินให้น้อยๆก่อนนะแล้วก็ลองเทรดก่อนแล้วเทรดดูซิว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหมแล้วก็เรียนรู้ที่จะสร้างกำไรจากเงินก้อนเล็กๆของเราอันนี้ไปก่อนได้ไหมดูสถิติสัก สองถึงสาม เดือนนะครับขึ้นไปก่อนว่าเออเงินแค่นี้เราสามารถสร้างกำไรเพิ่มขึ้นให้เป็นกำลุงกำไรเนี่ยเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็นอย่างสม่ำเสมอหรือไม่นะเมื่อเรามีทักษะมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเราค่อยเพิ่มทุนในภายหลังศึกษาเรียนรู้วิธีการฝากให้ดีๆเขามีเงื่อนไขนะครับสิ่งนี้สำคัญถ้าพบปัญหาใดๆก็ตามนะครับไม่เข้าใจอะไรถามโดยตรงกับโบรกเกอร์ก็ได้หรือจะทัก line สอบถามผมก็ได้ด้วยความยินดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาภายใต้ link ของผมนะครับหรืออาจจะไม่ได้สมัครภายใต้ link ของผมแต่เผอิญมีปัญหาก็ทักกันได้ครับด้วยความยินดี พอเราฝากเงินเราเทรดถ้าเราจะถอนเงินเราจะถอนยังไงอ่ะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากไหมอ่ะมันจะถอนยากไหมอ่ะพอฝากเงินก็ดูเหมือนง่ายแต่เวลาถอนจะยึกยักไหมโบรกเกอร์จะให้เราถอนจริงๆหรอก็มาดูวิธีการถอนนี้นะครับคือถ้าเราฝากอย่างถูกต้องถอนก็ถูกต้องนะครับโดยวิดีโอทั้งฝากและถอนอะผมทำโดยละเอียดละนะครับแต่เงื่อนไขอะผมต้องบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะต้องอัปเดตเงื่อนไขแล้วบัญชีธนาคารรับฝากกับโบรกเกอร์ FBS บนหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับจึงจะเป็นปัจจุบันล่าสุดของโบรกเกอร์แต่วิธีการเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าในอนาคตถ้าเกิดมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะพยายามอัปเดตให้นะครับสำหรับเพื่อนๆก็มาดูวิธีการถอนเงินนะครับกับโบรกเกอร์ FBS ตามวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถอนกำไรของเพื่อนๆไปใช้ถอนกำไรของเพื่อนๆไปนะครับถ้าเราเเทรดด้วยเงินจริงแล้วได้กำไรนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ให้มองภาพอย่างชัดเจนว่า หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอนที่เราจะเข้ามาเทรด Forex เนี่ยแล้วสุดท้ายอ่ะที่เราจะได้ถอนเงินเนี่ยมันมีกี่ขั้นตอนนะครับ มันต้องผ่านขั้นตอนอะไรไปบ้าง ซึ่งผมหยิบเอาเฉพาะขั้นตอนที่สำคัญสำคัญนะครับ เพื่อจะนำพาเพื่อนๆเข้ามาเทรด Forex ได้นั่นเองนะครับ และและมันก็ยังมีเทคนิคหลายๆอย่างเลยที่เทรดเดอร์หรือคนเทรด Forex เนี่ยจะต้องไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งการเทรด Forex มันไม่มีการเรียนรู้ที่สิ้นสุดนะครับ มันมีหลากหลายเทคนิค เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆได้ศึกษาและเข้ามาเทรด Forex ด้วยวิดีโอแนะนำของผมมันเพียงพอสำหรับมือใหม่นะครับที่จะเริ่มต้นอย่างถูกต้อง แล้วถ้าเราจะศึกษาเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับตัวเองเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ในสื่อโซเชียลที่เขาโชว์เทคนิคต่างๆนะครับที่เราจะไปสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีนะครับเราก็ไปสามารถเรียนรู้ได้โดยที่เราก็สามารถที่จะเข้าใจในศัพท์ที่เขาใช้แล้วก็สื่อที่เขาได้สอนให้ได้เข้าใจง่ายๆ เพราะว่าเราได้เรียนรู้พื้นฐานมาแล้ว เราเข้ามาเทรด Forex ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยพื้นฐานของความรู้ที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆพร้อมก็สามารถย้อนกลับไปรับโบนัสได้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสมัครภายใต้ link ของผมนะครับ แจ้งหมายเลขบัญชีเทรดให้ผมทราบสักนิดนึงนะครับ โดยที่ไม่ต้องแจ้ง password นะ ทัก line ผมแล้วก็แจ้งบัญชีเทรดให้ผมทราบนะครับ ไม่ต้องแจ้ง password ผมนะ เพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมกลุ่ม line แล้วก็รับการ support จากผมฟรีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสงสัยว่า เอ้ยทำไมต้องสมัครภายใต้ link ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูวิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับกลลวง Forex จริงหรือหลอกดูอย่างไรในวิดีโอนี้ก็คือกลลวง Forex จริงหรือหลอกดูอย่างไรนะครับ จะบอกความแตกต่างระหว่างการที่เราสมัครกับ link ของใครสักคนเนี่ยเราจะคาดหวังอะไรได้บ้างนะครับ และทำไมเราต้องสมัครภายใต้ link นะครับของคนอื่นหรือของผมนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ไปศึกษาตรงนี้ผมจะบอกโดยละเอียดเลยบอกจนหมดเปลือกเลยนะครับว่ามันจำเป็นไหม แล้วเพื่อนๆค่อยตัดสินใจนะว่าจำเป็นกับเพื่อนๆไหมนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบโอ้พลาดแล้วไม่ได้สมัครภายใต้ link ของผม ก็สามารถที่จะทักผมได้นะครับว่าไม่ได้สมัครภายใต้ link อยากเข้าร่วมกลุ่ม line แล้วก็อยากให้ผม support ดูแลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ทัก line ผมได้นะครับ แจ้งความประสงค์ได้นะครับ สอบถามพูดคุยกันนะด้วยความยินดีนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลย ก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับว่าการเทรด Forex เนี่ยก็สนใจแหละแต่ว่าก็ไม่รู้เริ่มจากอะไรก่อนนะครับ ถึงขั้นตอนการออกออเดอร์ หรือการฝากเงินถอนเงินจะทำยังไง เวลามีปัญหาจะปรึกษาใคร หรือจะสอบถามใครได้ ข้อมูลในสื่อโซเชียลก็เยอะแยะมากมายนะ ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไร ก็นี่แหละครับ วิดีโอนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไขข้อข้องใจของเพื่อนๆได้ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมระหว่างชมวิดีโอเนี้ยพบข้อสงสัยหรือฟังจนจบแล้ว เอ๊ะมันก็ยังค้างคาใจอยู่กับเรื่องนี้เอ่อเรื่องนี้มันยังไม่เข้าใจอ่ะ แล้วก็จะทำยังไงดี ยังมีเรื่องที่แบบอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่ายังมีข้อสงสัยอยู่เนาะก็ทัก line ผมเข้ามานะครับ แล้วก็สอบถามด้วยความยินดีครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้ามาเทรด Forex อย่างถูกต้อง และมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพสร้างกำไรให้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำสามารถอยู่รอดในตลาด Forex ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ